สวัสดีคุณผู้ชม สปอร์ตบาร์ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกฤดูกาล 2024-2025 ในรอบชิงชนะเลิศ คืนวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2568 เป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ ท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ สเปอร์เจ้าของแชมป์ยุโรป 2 สมัยในปี 1971-1972 และ 1983-1984 สร้างเซอร์ไพรส์ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งในรอบ 41 ปีนะคะ พร้อมผลงานในเวทียุโรปที่น่าประทับใจอย่างมาก ซึ่งก็สวนทางกับฟอร์มในลีกในฤดูกาลนี้ล่ะค่ะ ซึ่งก็ไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะคะ การเดินทางครั้งนี้ของไก่เดือยทองภายใต้การนำทีมของปอสเตโคกลูก็กลายเป็นความหวังใหม่เลยนะคะ โดยเฉพาะการลุ้นคว้าแชมป์รายการใหญ่เป็นครั้งแรกในรอบ 17 ปี หลังจากที่สโมสรเคยสัมผัสถ้วยครั้งสุดท้ายในฤดูกาล 2007-2008 กับการคว้าแชมป์ลีกคัพค่ะ ด้านแมนยูค่ะ แม้ว่าในพรีเมียร์ลีกจะมีผลงานที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าเวทียูโรปาลีกซีซั่นนี้ ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริม กลับโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครเลยตลอดเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ โดยเก็บชัยชนะได้ถึง 9 นัดและเสมออีก 5 นัด การเข้าชิงยูโรป้าลีกครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 ในประวัติศาสตร์สโมสรนะคะ 2 ครั้งก่อนหน้านี้เคยคว้าแชมป์ในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 และเป็นรองแชมป์ปี 2020 ถึง 2021 ดังนั้นครั้งนี้ละค่ะก็เป็นโอกาสสำคัญที่แมนยูจะได้กลับมาสัมผัสความสำเร็จอีกครั้งในเวทียุโรปที่สำคัญนะคะ อาจจะเป็นถ้วยใบแรกของอโมริมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกด้วยละค่ะ โดยคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 2 นาฬิกาที่ซานมาเมสเมืองบิลเบาประเทศสเปนค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ